สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ผลสะเทือนปิดช่องโหวตพิธา มติของที่ประชุมรัฐสภาในวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ซึ่งไม่ได้โหวตนายกแต่เป็นการโหวตว่าการเสนอชื่อนายกเพื่อโหวตเป็นญัตติหรือไม่ ถ้าเป็นญัตติก็ต้องถือว่าเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลซ้ำอีกไม่ได้ เพราะเคยถูกโหวตไม่รับไปแล้วเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม ที่ประชุมอภิปรายถกเถียงเรื่องนี้ตลอดทั้งวันสุดท้ายจบที่การโหวตคะแนนออกมาค่อนข้างห่างคือเสียงที่เห็นว่าการเสนอชื่อนายกเป็นญัตติเสนอคุณพิธาซ้ำไม่ได้มี 395 เสียง ส่วนเสียงที่เห็นว่าการเสนอชื่อนายกไม่เป็นญัตติสามารถเสนอชื่อซ้ำได้มี 317 เสียง นอกจากนั้นมีการงดออกเสียง 8 เสียงและไม่ลงคะแนน 1 คน คะแนนที่ออกมาไม่ผิดคาดฝ่าย 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่สนับสนุนคุณพิธาได้เสียงน้อยกว่าการโหวตนายกรอบแรกด้วยซ้ำสมดังที่มีคนพยากรณ์ว่ายิ่งโหวตซ้ำๆเสียงจะยิ่งน้อยลงเพราะเปิดหน้าตักกันหมดถูกเข้าชาร์จได้ง่ายโดยเฉพาะจากฝั่งผู้มีอำนาจ ผลโหวตวันที่ 19 กรกฎาคมจึงแจ่มชัดเสียงสนับสนุนฝ่าย 8 พรรคที่เชียร์คุณพิธาน้อยลง แถมเสียงที่ได้จากสวก็น้อยลงจาก 13 เหลือแค่ 8 มติที่ออกมาเท่ากับปิดฉากการเป็นนายกของคุณพิธาอย่างน้อยก็ในสมัยประชุมนี้และอาจจะปิดฉากไปอีกนานหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าคุณพิธาต้องพ้นสมาชิกภาพการเป็นสสเพราะถือหุ้นสื่ออาจถึงขั้นปิดฉากตลอดกาล แต่จริงๆแล้วผลสะเทือนของเรื่องนี้ไม่ได้จำกัดแค่ตัวคุณพิธาที่ไม่ได้เป็นนายกหรือพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอีกต่อไป เพราะผลของมันกว้างขวางและน่ากลัวกว่านั้นมาก โดยเฉพาะเป็นอีกครั้งที่หลักกฎหมายและหลักนิติรัฐนิติธรรมถูกเขย่าอย่างรุนแรง 1. เกิดเสียงวิจารณ์รุมกินโต๊ะคุณพิธาและพรรคก้าวไกลจากกกต.ศาลรัฐธรรมนูญ สว สสฝั่ง 188 แกนนำฝั่ง 8 พรรคด้วยกันเองและพรรคเพื่อไทยทำให้มีกระแสสงสารเห็นใจจับตามม็อบขยายวง 2. มีการตั้งคำถามถึงมาตรฐานของรัฐสภาที่ลงมติให้ข้อบังคับการประชุมใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญทำให้บทบัญญัติรัฐธรรมนูญถูกตีกรอบปฏิบัติไม่ได้ในบางเรื่องคาดว่าหลังจากนี้น่าจะมีกระบวนการส่งผู้ตรวจการแผ่นดินและศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยต่ออาจทำให้กระบวนการโหวตเลือกนายกยืดเยื้อออกไปอีก 3. การโหวตนายกรอบต่อๆไปจะยากขึ้น เพราะถ้าโหวตแล้วได้เสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสองสภา จะเสนอชื่อซ้ำไม่ได้ สรุปคือเสนอโหวตได้รอบเดียวเท่านั้น เท่ากับตีความรัฐธรรมนูญใหม่ หรือใช้มติรัฐสภาเพิ่มเติมเนื้อหาของรัฐธรรมนูญหรือไม่ และหากคิดต่อในอีกมุมหนึ่ง เราจะโหวตนายกจากบัญชีแคนดิเดตที่เป็นพรรคการเมือง เสนอได้อีกไม่เกิน 8 ครั้ง เพราะเรามีแคนดิเดต 9 คน ซึ่งพรรคการเมืองต้นสังกัดได้สสเกิน 25 คน ร้อยละ 5 ตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญ มีสิทธิเสนอแคนดิเดตในรัฐสภาโหวต คือคุณพิธาตกไปแล้ว คุณเศรษฐา คุณอุ๊งอิ๊ง คุณชัยเกษมจากพรรคเพื่อไทย คุณอนุทินจากพรรคภูมิใจไทย พลเอกประวิตรหรือบิ๊กป้อมจากพรรคพลังประชารัฐ พลเอกประยุทธ์และคุณพีรพันธ์จากพรรครวมไทยสร้างชาติ และคุณจุรินทร์จากพรรคประชาธิปัตย์ 4. อำนาจสวในการโหวตนายกเพิ่มสูงขึ้นอีก กลายเป็นเสียงชี้เป็นชี้ตาย และกำหนดทิศทางการเมืองมากกว่าเดิม 5. อำนาจต่อรองของสสฝ่ายที่รวมเสียงได้น้อยกว่า ฝ่ายเสียงข้างน้อย 188 มีมากขึ้น และกำหนดทิศทางการเมืองได้มากขึ้นเช่นกัน ตัวอย่างพรรคภูมิใจไทยยื่นเงื่อนไข ถ้ายังมีก้าวไกลจะไม่ร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเป็นต้น 6. โอกาสของบิ๊กป้อมเริ่มเรืองรอง 7. โอกาสของการมีนายกนอกบัญชีแคนดิเดตหรือนายกนอกบัญชีมีมากขึ้น เมื่อแคนดิเดตที่มีสิทธิเสนอชื่อได้ถูกตีตกหมด เพราะสวกับ 188 มีอำนาจสูงขึ้น คำถามทิ้งท้าย สรุปเสียงข้างน้อย กับเสียงที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ใหญ่กว่าเสียงข้างมากที่ประชาชนเลือกมาหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าวอิสรา อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ